ข่าว นักเรียนและนักศึกษาเก็บผลผลิตไปขาย บ่ายของวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2565 เวลา 13 นาฬิกา นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ฐานกสิกรรมพัฒนา และนักศึกษาอาชีวะ สาขาการผลิตพืชสวน นำผลผลิตและสินค้าแปรรูปในชุมชน ไปขายที่อุทยานบุญนิยม เพื่อศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการผลผลิตและการตลาด พืชผักและสินค้าแปรรูปได้มาจากสวนไสม่วน สวนทำกิน และฐานแปรรูป เช่น ข่า ผักปังเขียว ผักปังแดง มะพร้าว กล้วยฉาบ เทมเป้สด และสินค้าอื่นๆ ซึ่งผัก ผลไม้ ของแปรรูปเหล่านี้ เป็นสินค้าไร้สารพิษ ที่ปลูกเอง ผลิตเอง ทำกันเองในชุมชนราชธานีอโศก จากนั้นก็มาช่วยกันล้าง แพ็ค ที่เฮือนโสเหล่ ก่อนที่จะนำไปขายในเช้าวันถัดไป ในเช้าวันถัดมา นักเรียนนักศึกษาตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ ออกเดินทางไปที่อุทยานบุญนิยม เพื่อเตรียมจัดร้าน ทุกคนร่วมไม้ ร่วมมือกันขายผักหรือสินค้าจนหมด แล้วมาสรุปงานและฟังโอวาทจาก ท่านสมณะฟ้าไทย สมชาติโก ท่านเป็นผู้ดูแลให้คำปรึกษากับนักเรียน งานนี้ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้การค้า ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ได้ฝึกรับมือแก้ไขปัญหาในหน้างานที่เกิดขึ้น แม้บางคนจะเหนื่อยล้า อ่อนแรง แต่ก็สามารถลุกขึ้นสู้งานต่อได้ นั่นก็เพราะนักเรียนนักศึกษาทุกคน มีความตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้พัฒนา จนสามารถพึ่งตนเอง จนเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้